โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับโซแซนไลฟ์นะครับผม แล้วก็อยู่กับเกม IdentityV นะครับผมในเซิร์ฟ Global นั่นเองนะครับ แล้วก็อยู่ในการ ลง Rank Match นั่นเองนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็น 10 นาทีนะครับ ก็แบบว่าตอนแรกอะผมอยู่ช้างแล้วครับ อยู่ช้าง 5 ครับผม ซึ่งพอขึ้นไปช้าง 5 ปุ๊บเจอแต่ทีมอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็เลยลงมากวาง 1 มาเหมือนเดิม นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลัง พยายามไต่ให้ขึ้นไป ขึ้นช้างให้เหมือนเดิมอยู่นะครับ แต่ว่า ผมไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นเมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้ก็เหลือแค่ชนะหรือว่าเสมอแค่เกมเดียวครับ ผมก็ได้ขึ้นช้างแล้วครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค Hunter เป็นตัวกิ้งก่านะครับ อยู่แถวแถว สุสาน โอเค ผมถนัดเล่นเซียนะครับ เพราะว่าผมมองหลังค่อนข้างจะแบบว่าเป็นนะครับ ก็ไม่ถึงกับเก่งครับ แต่ก็ได้อยู่นะฮะ โอเค หันมาแล้วครับ เขามีบิงแน่เลยอะดูทรง ห่างๆก่อนครับ มีปิปเปอร์ ใช้ปิปเปอร์ครับผม โอเค เขาพยายามกระโดดเข้ามาแต่กระโดดไม่ติด กระโดดไม่เข้า กระโดดพลาดนั่นเองครับ โอเคครับผม ผมน่าจะโดนหนึ่งแผล โอ้ย นกไม่ทัน เขาทักไลน์มาตอนนี้ เอาละครับ โอเคครับ อันนี้เกรดเขาเต็มแล้วใช่ไหมฮะ โอเค ฮะ เขาเดินกระโดดไปไหน อ้าว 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 ตีไม่โดนด้วยนะ ขนาดอยู่เป็นเป้านิ่ง เกมนี้ขอให้ชนะเถอะครับ เพราะไม่ชนะมันก็ไม่ไหวแล้ว เอ้ย โอเคครับ เกือบโดนตีดักไม้นะเมื่อกี้ ทำไมคุณหมอเขาไม่ฮิวตัวเองอะครับ เพราะตอนนี้เพื่อนๆเขาก็พยายาม แจกเกรดให้คุณกิ้งก่าอยู่นะฮะ โอเคเราก็กลับมาปั่นเครื่องเดิมครับ ล้มไปแล้วอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับ Enchanted โอเคด็อกเตอร์น่าจะรอช่วยครับ โทษด้วยนะครับไม่ได้ปิดไลน์ ปิดยังไงเนี่ย เอ้าทำไมไม่ขึ้นมาเมนู อ่ะเรียบร้อยครับ ไม่มี perk ช่วยเพื่อน เหลือเครื่องเดียวแล้วครับ ตอนนี้เขาจับคุณหมอนั่งแทนนะครับ รอเซียไปช่วยเอ้ยรอ Perfumer นะครับไปช่วย เรียบร้อยฮะ ผมรอช่วย Enchanted ก็ได้ครับ ฮะห้องวีเหรอเอ้าแล้วจุด ไม่จุดเงี้ย โอเคครับ โอเคเอาผมเลย ผมไปเลย เขาจุดอย่างนี้มันไม่น่าจุดนะครับ มัน นี่มันแรงกวางแรงช้างนะฮะ ไม่เป็นไรครับเกมนี้ขอให้ได้เสมอก็พอครับ เสมอผมก็โอเคแล้วนะฮะ <sighs> รอเถอะคุณ มีสตันตั้งกี่ขั้นน่ะ ต้องรอดแล้ว และฮิวหน้าประตูอีกครับ ออกไปสิครับ นั่นไง ขอบคุณ โอเคครับ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ช้างแล้วครับ ตอนนี้ ผมไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่ขอแค่เสมอก็พอครับ โอเค ช้างแล้วฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ